ทุกวันที่ ห้า มิถุนายนของทุกปีนะคะ องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกค่ะสำหรับหัวข้อประเด็นในปีนี้นะคะ ก็คือเรื่องของ Think Eat Safe หรือว่ากินอยู่รู้คิดค่ะ ในประเทศไทยของเราเองนะคะ ก็จะมีการจัดงานวันสิ่งแวดล้อมโลกเช่นเดียวกัน กิจกรรมในปีนี้ค่ะท่านอธิบดีคะจะ
ครับ
ครับ
จัดขึ้นที่ไหน แล้วจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง
สำหรับการจัดงานวันสิ่งแวดล้อมโลกเนี่ยต้องต้องขออนุญาตต้องเท้าความนิดนึงว่า
ค่ะ
ก็ความเป็นมาก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะฮะ
ครับ
อืม
ที่องค์การสหประชาชาติมีการประชุมเรื่องของการสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะฮะ
อืม
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เจาะจงเรื่องของสิ่งแวดล้อมอะไรชัดเจนเริ่มจากสิ่งแวดล้อมของของคนก่อน
ค่ะ
ก็คุยกันคนประชุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคนก็เป็นเป็นหมื่นๆคน
อืม
แล้วก็จนสุดท้ายสุดเนี่ยเมื่อประชุมเสร็จก็ก็ได้ข้อสรุปว่าเออเรื่องสิ่งแวดล้อมมีความสำคัญนะ
ครับ
แล้วก็ยกกำหนดให้ทุกวันที่ห้ามิถุนายนของทุกปีคือเริ่มเริ่มเข้าประชุมนั้นห้ามิถุนายนใช่ไหมทุกปีก็เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกแล้วกำหนดมาเรื่อยนะก็ ยี่สิบสามสิบ ปีมาแล้วนะ
ค่ะ
ก็ทุกปีก็จะมีคำขวัญแต่ละปีปีนี้เน้นเรื่องอะไรเรื่องอะไรนะฮะนะฮะจนถึงมาปีนี้นะปีห้าหกเนี่ยก็มาเน้นที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นนะเรื่องของ
อืม
Think Eat Safe นะฮะก็เรื่องของการ กินอยู่รู้คิดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมซึ่งอันนี้ก็ตรงกับทางที่ทางกระทรวงทรัพย์นะฮะทางกรมส่งเสริมเพื่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราได้กำหนดธีมตั้งแต่มันสิ่งแวดล้อมไทยมาแล้วล่ะเรื่องการกินอยู่รู้คิดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยดูที่เมืองสวยน้ำใสไร้มลพิษเนี่ยนะฮะ
ครับ
อืมค่ะ
ก็ตรงกันนะฮะสำหรับในปีนี้เนี่ยการจัดงานทุกวันที่ห้ามิถุนายนทุกปีเราก็จัดทุกปีนะฮะปีนี้เราจัดที่พารากอนนะครับจัดที่ศูนย์ค้าพารากอนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
คือต้องการให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ที่อยู่ในบริเวณนั้นมาดูมาเทศกาลต่างๆก็ก็มีเทศกาลนะฮะก็เหมือนกันโชว์ว่าวิธีการกินกันอยู่ยังไงในการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมนะฮะ
อืม ครับ
อืมค่ะ
ก็มีเรื่องของ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะก็มาออกเทศกาลในการที่จะทำอะไรไปบ้างนะฮะแล้วก็มีเรื่องของการเอาสินค้าที่เป็นสิ่งแวดล้อมมาจัดจำหน่ายที่เราทำอยู่เช่นผ้าทอผ้าอะไรต่างๆนะฮะ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็ บ่ายสองโมงเนี่ยบ่ายสองโมงเนี่ยนะฮะได้รับพระกรุณาธิคุณจากเจ้าพระบรมเธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์นะฮะได้เสด็จมาเป็นองค์ประธานเปิดตอนบ่ายสองโมงนะฮะ
อ๋อค่ะ อืม
ครับ
บ่ายสองโมงถึงถึงสี่โมงเย็นนะฮะแล้วก็ตอนเย็นนะเราก็จะมีการให้ ตั๋วหนังให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย
อ๋อมีตั๋วหนังให้ด้วยนะครับครับ
ไปดูหนังเรื่อง Epic
ครับ
ปลุกอาณาจักรคนต้นไม้ซึ่งก็เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันซึ่ง
ค่ะ อืม
ก็เกี่ยวเรื่องกับการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมนะฮะเพราะฉะนั้นวันที่ห้ามิถุนายนเนี่ย มีทั้งสาระนะ
ครับ
มีความรู้มีการเสวนาทางวิชาการแล้วก็มีการได้ภาคบันเทิงด้วย
ค่ะ อืม
อืม
ทุกอย่างภายใต้ของการ กินอยู่รู้คิดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะให้พี่น้องประชาชนไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
การเข้าไปในงานที่จะจัดขึ้น ห้า มิถุนายนนี้ค่ะ ก็คือประชาชนที่สนใจ หรือว่าโรงเรียนต่างๆ
ฟรี
อยากพาน้องๆน้องๆเข้าไปดู
เชิญ ครับครับไปดูเทศกาลไปดูความรู้อะไรต่างๆก็อยากจะเรียนเชิญพี่น้องประชาชนฮะไปร่วมไปร่วมงานกันนะฮะและไปดูว่าเขามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือเพื่อเพื่อตัวเราเอง
ค่ะ อืม
ครับ
ไปดูวิธีการคิดวิธีการอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ร่วมเฝ้ารับเสด็จด้วยนะครับแล้วก็
อืม
อืม
ตอนเย็นก็มีหนังให้ดูนะ
อืม
ครับ
หนังก็สนุกสนุกนะเรื่องนี้ก็มีความสำคัญก็เป็นเรื่องของแอนิเมชันเรื่องของการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมครับ
ค่ะ ไปงานเดียวนี่เรียกว่าครบรสเลยนะคะ ทั้งความรู้คู่ความบันเทิงแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ได้จริงด้วย
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
เหตุผลที่เราไม่ควรจะพลาดไปชมนิทรรศการ แล้วก็การส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพสิ่งแวดล้อมนี่เลย
เพราะว่า
ครับ
ผมคิดว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนะครับตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเนี่ยการกินการอยู่เราเนี่ยมันก็สัมผัสเรื่องสิ่งแวดล้อมตลอดเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
อืม
เนี่ยผมคิดว่า ถ้าเราสามารถที่จะปรับพฤติกรรมหรือเราอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่ที่ที่ดีเนี่ยนะฮะผมคิดว่าเราก็มีความสุขนะฮะอันนี้นี่ง่ายที่สุด
ค่ะ อืม
ครับ
เลยนะฮะถ้าวันไหนสิ่งแวดล้อมมีปัญหาเราก็อยู่ไม่ได้นะครับแต่ที่จริงแล้วผมผมผมเรียนอย่างนี้เลยว่า
อืม
ไอ้วันที่ห้ามิถุนายนของทุกปีเนี่ยก็เป็นเพียงแต่วันที่เขากำหนดขึ้นสมมติขึ้น
ครับ
ที่จริงแล้วผมอยากให้ทุกๆวันเนี่ยเป็นวันสิ่งแวดล้อมและอยาก
ทุกๆวันครับ
อืม
อืม
ให้ทุกๆวันอยู่ในใจของพี่น้องประชาชนนะฮะไม่ใช่ว่ามาต้องวันที่ห้านะ
ค่ะ
อา
มาใช้ถุงผ้าถุงอะไรไม่ใช่
ครับ
ผมอยากให้ทุกๆวันเนี่ยให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้าใจและให้ใช้พฤติกรรมที่อยู่กับสิ่งแวดล้อมที่ดีแล้วก็การใช้ปรับเปลี่ยนในต่างๆเนี่ยทุกๆวันเป็นวันสิ่งแวดล้อมนะ
ครับ
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมโลกอยู่ในตัวเราเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันเนี้ยจะทำให้
อืม
บ้านเมืองเรานะมีความสุขครับ
อืม
ครับ
อืมค่ะ
ครับเรียกว่าสิ่งแวดล้อม บ้านเมืองจะน่าอยู่ สิ่งแวดล้อมจะน่าดู นี่คือต้องเริ่มจากตัวเรา แล้วก็ต้องอยู่ที่พวกเรา
ถูกต้องครับ
อืม
เลยจริง ๆ เลยนะครับ
ถูกต้องครับถูก
ค่ะ
ครับ
ต้องครับ
แล้วตอนนี้ค่ะจะมีมาตรการอะไรเพิ่มมากขึ้นบ้างคะเพื่อสร้างการตระหนักรู้ให้ประชาชนเนี่ยตระหนักถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการปลูกฝังนะคะตั้งแต่วัยเด็กวัยเยาวชน
อืม
ซึ่งเป็นอนาคตที่จะ มีความสามารถที่จะปรับเปลี่ยนประเทศของเราไปได้
คือ เราต้องยอมรับว่าเด็กก็คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้านะครับถ้าเราเริ่มจากเด็กเนี่ยผม
ค่ะ
ครับ
คิดว่า พื้นฐานเนี่ยมันจะแน่นนะเห็นว่าต่างประเทศเนี่ยเขาพยายามปลูกฝังตั้งแต่เด็กนะฮะ
อืม
ผมไปดูงานการจัดการ ขยะที่ไต้หวันนะฮะ
อืมค่ะ
ครับ
ไปกับพระไปกับอาจารย์สุเมธนะฮะไปดูเขาเนี่ยขนาดเราไปดูแค่ดูงานเขาลองจับคนไปดูงานไปคัดแยกขยะ
ครับ
ไปนั่งคัดแยกเลยทั้งครึ่งวันเลยนะ
อืม ค่ะ
เด็กที่จะจบม สี่ นะโปรแกรมม สี่ เนี่ยก่อนจะจบเนี่ย ต้องมาหนึ่งคอร์สมาคัดแยกขยะ
เป็นคอร์สบังคับวิชาบังคับเลยเหรอคะ
บังคับเลยบังคับเลย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นไป
อืม
ประเทศไต้หวันไม่เห็นขยะสักชิ้นเลยเพราะทุกอย่างมันมี
โอ้โฮครับ
อืม
ประโยชน์หมดนะฮะ ชั้นใดชั้นนั้นบ้านเราก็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 เริ่มจากตรงนั้นนะฮะเพียงแต่ว่าโอเคมันอาจจะไม่เข้มขนาดนั้นเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
เราจะเข้าไปสอดแทรกในทุกเรื่องของการศึกษา
อืม
เรื่องของวิธีการปฏิบัตินะครับแล้วก็กระบวนการลูกเสือ
อืม ครับ
ทางกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเราก็จัดโปรแกรมเรื่องลูกเสือสิ่งแวดล้อมขึ้นก็คือ Green Scout
อืม
อืมค่ะ
คือใช้กระบวนการของลูกเสือเนี่ยในการที่จะให้พี่น้องเด็กๆเนี่ยได้เข้าใจเรื่องมีวินัยแล้วก็ สอดรับกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมซึ่งเราเราทำมาได้สัก สามสี่ ปีแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
มีลูกเสือสิ่งแวดล้อมเนี่ยหลายพันหลายพันคนละทั่วประเทศนะฮะซึ่งก็มีกองลูกเสือสิ่งแวดล้อมเลยที่กรมส่งเสริมความสิ่งแวดล้อม
อืม อืมค่ะ
ทุกปีเวลาเขาสวนสนามเนี่ยก็สีเขียวพลึบก็จะไปเดิน
อ๋อ
สวนสนาม
ครับ
อ๋อค่ะ
นะฮะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะที่เริ่มจากเยาวชน
ครับ
ขณะเดียวกันก็เรื่องน้องๆเนี่ยก็มีการประกวดธนาคารขยะในโรงเรียนนะครับก็หมายความว่ามีการประกวดว่าโรงเรียนไหนมีการจัดการขยะดีไหมมี
ค่ะ
ครับ
การประกวดซึ่งอันนี้เขาจะทำมาเป็นตลอดต่อเนื่อง
อืม
นะฮะเด็กก็จะเอาขยะมาฝากที่โรงเรียนนะแล้วมีบัญชีบัญชีอันนี้ขายได้กี่บาทกี่บาทโอ้เด็กบางคนได้หลายพันบาทเพราะว่า
อืม
ค่ะ
เป็นการเพิ่มเรียกว่าสร้างจิตสำนึกให้เด็กๆนะฮะแล้วก็เรื่องที่สำคัญคือโยงถึงครอบครัวด้วยในการที่
อืม
ครับ
ต้องเข้าใจเด็กด้วยตรงนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราทำกับเด็กไม่เฉพาะในประเทศ
ค่ะ
กับต่างประเทศเนี่ยเราก็มีการเรียกว่าเยาวชนอาเซียนซึ่งเราทำมาทุกปีนะครับเราก็เอาเด็กเนี่ยมาเข้าแคมป์ในการที่จะมีเวิร์กช็อปในการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมนะฮะก็เราเริ่มมาหลายปีแล้วนะฮะก็สอดรับกับที่เราจะเปิดประเทศ
อืมค่ะ
ครับ
เอ ซี ขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ทำอยู่นะเพียง
อ๋อ
ค่ะ
แต่ว่าบริบทมันอาจจะยังไม่ครอบคลุมทุกเรื่องนะเพียงแต่ว่าเด็กต่างๆที่ที่มาเข้าแคมป์กับเราเนี่ยนะฮะก็จะกลับไปในประเทศก็จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันว่าเอ้ยประเทศบรูไนเป็นอย่างนี้นะประเทศไทยเป็นอย่างนี้ลาวเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้ก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
อืม ครับ
ค่ะ
ในการที่จะมาดูกันซึ่งเด็กต่างๆเหล่านี้ก็จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่วันข้างหน้าในการที่มาดูแล
อืมค่ะ
อืม
ครับ
เห็นท่านพูดเรื่องของการเข้าสู่ เอ อี ซี นะคะ เมื่อสักครู่ได้คุยกันก่อนเข้ารายการบอกว่าตอนนี้
ครับ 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 ครับ
ทางประเทศไทยของเราเองค่ะ ก็ได้มีความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ อย่างที่ลาวกัน ในการจัดการเรื่องของการเก็บขยะ
ครับ
โดยทางกรมเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือดูแล เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะท่าน
ครับ
คือทางกรมได้ร่วมกับทางสปป.ลาวในการที่จะเราเริ่มจากในการเข้ามาดูแลเขาคงเห็นความความความสำเร็จในระดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับว่าเราได้เริ่มกับโรงเรียนนะที่ในเรื่องของการ
ค่ะ
ครับ
ทำเป็นธนาคารขยะต่างๆก็มีการเจรจากันแล้วก็ทางไทยร่วมกับสปป.ลาวเนี่ยเราก็ไปจับมือกันในการที่จะร่วมในการให้ความรู้กับสปป.ลาวในการดูแลเรื่องการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางการคัดแยกนะการทำธนาคารขยะทำยังไงนะซึ่งอัน
อืม
ครับ
นี้เราทำละนะแล้วก็ทำมาปีหนึ่งละนะซึ่งผมคิดว่าอีกสองเดือนเนี่ยผมต้องไปที่สปป.ลาวในการที่จะไปดูความก้าวหน้าแล้วก็
อืม
ค่ะ
มีการทำเวิร์กช็อปกัน
ครับ
นะเพราะเพราะว่าสปป.ลาวกับไทยก็เหมือนพี่น้องกัน
อืม
ติดกันนะข้ามแป๊บเดียวก็เจอกันละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะขยายความร่วมมือไป
ค่ะ
ครับ
หมายความว่าความสำเร็จของเราก็ในระดับหนึ่งก็เป็นที่น่าสนใจของประเทศเพื่อนบ้านละเห็นไหมฮะเรื่องของ
อืม
อืมค่ะ
การดูแลเรื่องขยะครับก็ก็ร่วมมือกันในการดูแล
ครับ ถ้าถ้า
จัดการเรื่องขยะครับ
ถ้าให้จัดลำดับดูแล้วในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านของอาเซียนเรา ของไทยเรานี่อยู่ในระดับไหนครับ?
ผมผมไม่อยากจะจัดลำดับนะฮะเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าผมคิดว่าความตื่นตัวของเราเนี่ยถ้าเราไปเทียบกับสิงคโปร์มันคงยากนะ
<chuckles> ครับ นะครับ ครับ ครับ
อืม
อันนี้ก็เขาก็มีระบบเขา
ก้าวไปไกลแล้ว
มาเลเขาก็อีกระดับหนึ่งเขาเปิดเลยปีนี้เป็นปีเป็นเป็นเป็นเรื่องอะไรเป็น
อืม ครับ
Nation Agenda เลยว่า
ครับ
ปีแห่งการรีไซเคิลเลยเมืองรีไซเคิลเลย
อืม
อืมเมือง
เขาบอก
ค่ะ
รีไซเคิล ครับ
เขาประกาศเลยเมืองรีไซเคิลนะฮะ
ครับ
ของเราเนี่ยก็ผมคิดว่าก็ไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันนะฮะเพียงแต่
ครับ
อืม
ว่าเนื่องจากว่าบริบทบ้านเราเนี่ยมันมันมีความซับซ้อนนิดนึงนะมีทั้งภาคทั้งภาคชนบทภาคอะไรต่างๆนะซึ่งอันเนี้ย
ครับ ครับ
แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่าใน ภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าดี
ครับ
นะหมายความว่าพี่น้องประชาชนมีความตระหนักและดีละเพียงแต่
อืมค่ะ
มีครับ
ว่าการจะเข้าไปสู่ในจุดแต่ละจุดเนี่ยมันก็มีความแล้วแต่ท้องถิ่นด้วยเพราะบ้านเรามีการบริหารจัดการเรียกว่าท้องถิ่นด้วยนะมีท้องถิ่นส่วนกลาง
ครับ ครับ
ค่ะ
ส่วนภูมิภาคนะเพราะแต่ละส่วนเขาก็ทำงานเต็มที่เพียงแต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะฮะแต่ใน
อืมครับ ครับ
อืม
ภาพรวมเลย ถ้าให้คะแนนก็ถือว่าอยู่ในระดับแนวหน้าเหมือนกันในระดับอาเซียนนะครับ
ครับ แล้วมีอ่าแล้ว ครับท่านครับ แล้วมีแนวทางไหนไหมครับที่เรามองดูแล้ว โอ้โฮ มันเป็นประโยชน์มาก แต่ว่าในประเทศไทยเรายังทำไม่ได้ อาจจะติดในเงื่อนไขของเรื่องของข้อกฎหมาย หรือว่าติดในเงื่อนไขตามสภาพที่ท่านบอกแหละ
ก็
ท้องถิ่น ภูมิภาค อะไรต่าง ๆ เนี่ย
คือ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 เราต้องยอมรับว่า
ครับ
เรามีกฎหมายออกมาอันหนึ่งนะเรื่องของการ
ค่ะ
ครับ
เรียกว่า ผู้ที่ประกอบ ทำเรื่องของมลพิษเนี่ยนะต้องเป็นผู้ชดต้องต้องจ่ายเช่นเรื่องน้ำนะเรื่องน้ำนะ
อืม ค่ะ
นะเรื่องน้ำเนี่ยใครที่ปล่อยน้ำเสียต้อง ต้อง
ต้องรับผิดชอบอะครับ
ต้องจ่ายมาเนี่ย
ครับ
ซึ่งอันเนี้ย ก็ยังไม่มีท้องถิ่นไหนดำเนินการได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า มันเป็นการกระทบต่อฐานเสียงเขาสมมตินะสมมติว่าไปเก็บอะไรเงี้ยนะนะ
ครับอา
อ๋อค่ะ
อันนี้อันนี้ซึ่งซึ่งถ้าเมืองนอกนี่ เขาเก็บในค่าประปาเลย
ใครปล่อยเกล็บหมด
เขาเขาเขาปล่อยในค่าประปาอันเนี้ยอันนี้ซึ่งซึ่งออกมาแล้วนะซึ่งก็ยังยังไม่ดำเนินการเพราะว่าแต่ว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยยังไงก็แล้วแต่หนีไม่พ้น
ครับ อืม
นะฮะแต่ต้องต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน
ครับ
นะครับก็มีก็ผมเห็นท้องถิ่นที่เก็บได้มีแห่งเดียวในประเทศไทยเทศบาลเมืองบุรีรัมย์มั้ง
อืม
ที่เก็บภาษีที่ที่ที่ปล่อยน้ำเสียมาเนี่ย
เก็บภาษีหากมีใครที่ปล่อย
โอ้โฮ
อ่าอ่าฮะซึ่งซึ่งหมายความว่าที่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 เทศบาลเมืองบุรีรัมย์นะที่เห็น
น้ำเสียออกมา อืมค่ะ จริง ๆแล้วในเรื่องนี้ท่านก็อยากให้มีการเก็บ แล้วก็จัดการให้เป็น เป็นตามกฎหมายอย่างจริงจังด้วยหรือเปล่าคะ?
ต้องทำความเข้าใจตึงคือคือระบบมันต้องมันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะฮะ
ครับ
คือบางทีบางบ้านมันก็ไม่มีระบบที่จะไปทรีตน้ำเขาใช่ไหมไปเก็บเขาอาจจะไม่เป็นธรรม
ค่ะ อืม
ถ้าระบบมันร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ผมว่าอันนั้นน่าน่าน่าจะนะครับเพียงแต่ว่าเอาละตัวนั้นอาจจะต้องทิ้งไปก่อนเรื่องของกฎหมาย
อืม ครับ
แต่ต้องมาดูเรื่องของจิตสำนึกมากกว่าตอนนี้ณเวลา
ครับ
อืม
นี้นะฮะเราต้องสร้างตัวเนี้ยสร้างกระแสได้ออกไปกระแสสังคมสีเขียวออกไปให้มากที่สุดซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ย
ค่ะ อื ม
จะเป็นประโยชน์และจะช่วยให้ทางไม่ว่าจะภาคไหนภาคส่วนไหนก็แล้วแต่นะฮะเข้ามาร่วมกันแก้ไขปัญหาซึ่งอันนี้ดีละกระแสเราดีละเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะเพราะว่า
อืม ค่ะ
ทุกคนก็ตระหนักนะทุกหน่วยงานผมคิดว่า ซี เอช อาร์ ที่ออกมาทุกหน่วยงานเนี่ยก็ก็ส่วนใหญ่ก็เรื่องเนี่ยการปลูกต้นไม้การคืนสังคมทุกเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลย
ครับ อืม
อืม
นะถ้าป่าไม้ดีสิ่งแวดล้อมมันก็ดีนะมันก็เป็นสิ่งที่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเราต้องสร้างกระแสเนี่ยไปก่อนนะฮะเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายต่างๆก็ต้องมาดูเป็น
ค่ะ อืม
ครับ
รายรายเรื่องรายเรื่องไปแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องไปนะครับ
อืม
อื
ครับ
ครับ
อา แต่ว่าถ้าพูดในกรุงเทพมหานครของเราแล้วก็ตอนนี้พื้นที่สีเขียวนี่ถือว่าก็เหลือน้อยมาก
ค่ะ
เราจะมีการเพิ่มหรือว่าการทำยังไงให้ทดแทนกับสิ่งสีเขียวที่เราไม่มีตรงนี้
น้อยน้อยครับน้อย
แล้วเราเอา จะเอาหาทางช่องทางไหนอย่างอื่นมาที่จะทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นครับ
คือถ้าพูดถึงพื้นที่สีเขียวนะถ้าตามตามกำหนดมันก็ประมาณสักหนึ่งตารางเมตรเนี่ยมันต้องมันมันบ้านเราเนี่ยกทมเนี่ยน่าจะน้อยกว่าสักสามสี่เท่า
ครับ ครับ ครับ
อืมค่ะ
ไม่เหมือนกับถ้าถ้ากด Google ปั๊บเนี่ยถ้าไปดูลอนดอนเนี่ยเห็นเขียวดูที่นิวยอร์กปุ๊บเขียว
ครับ
หรืออย่างมาเลเซียใกล้ ๆ บ้านเราค่ะ
ก็เขียว
อา
จะเห็นเลยว่ามีป่ากลางเมือง
ครับ
ครับ
ซึ่งมีขนาดมีลิงมีอะไรต่าง
ครับอันนี้อันนี้ อันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญผมคิดว่า
ๆ อยู่ในป่า ค่ะ
ทางกทมนะซึ่งเป็นถือว่าเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นพิเศษนะรูปรูปรูปพิเศษนะท้องถิ่นพิเศษเนี่ยเขาก็ต้องไปจัดการ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะเพียงแต่ว่าต้องหาพื้นที่ให้ได้แต่ว่า
อืม
อืม
เราพื้นที่อาจจะน้อยหน่อย
ค่ะ
มีความจำเป็นอย่างมากถือว่าเป็นปอด
ครับปอดของคนกรุงเทพเลย
ปอดกลางกรุง ฮะแล้วก็เป็นการที่จะช่วยดูดซับอะไรคาร์บอนอะไรต่างๆ
ครับ
ที่
ครับ
ที่สำคัญ
มีรถมหาศาลรถเต็ม
อ้อกำลังอ่าตอนเนี้ย
อ่า
เมือง
ครับ
เรามีเรื่องของการพักผ่อนหย่อนใจด้วยมี
ครับ
ค่ะ
หลายส่วนให้ดูซึ่งนี่มีความสำคัญนะทุกเมืองเนี่ยทุกเมืองนะเมืองใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะให้ความสำคัญเรื่องนี้เรื่องของ
ครับ
อืม
อืม
พื้นที่ green area เนี่ย
ท่านครับเมื่อสักครู่คุณธัญชนกก็พูดออกมาว่าเรื่องของรถต่าง
ครับ
ๆ ที่ตอนนี้ก็ปล่อยไอสงไอเสียมาต่าง ๆตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของคุณภาพอากาศที่ก็กระทบกับสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ด้วย
เต็มเลย
ของกรุงเทพมหานครของเรานี่อยู่ในเกณฑ์ไหน และถือว่าตอนนี้ปลอดภัยอยู่ไหม?
เอ่อคือคือบ้านเราเนี่ยโชคดีนะบ้านเราโชคดีนะซึ่งมีอากาศถ่ายเทดีนะฮะ
ครับ ครับ
อืม
ก็ต้องปกติฮะถ้าถ้าพื้นไหนที่รถมันติดเนี่ยมันก็ธรรมดาไอเสียง
ค่ะ
อาครับ
ออกขึ้นมาอีกแล้วนะ
ครับ
ไอเสียงแต่ถ้าในภาพภาพภาพรวมทั้งหมดผมคิดว่ามันก็ก็พอไปได้อยู่นะฮะเพียงเพียง
ครับ
อืม
แต่ว่าผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือว่าหนึ่งเรื่องของที่ผมได้บอกแต่ต้นเนี่ยผู้ประกอบการรถเครื่องยนต์เนี่ยนะฮะต้องมาดูมีการตรวจเช็คไหมนะ
ครับ อา
อืมค่ะ
ถ้าตรวจเช็คบ่อยอะไรบ่อยอะไรต่างๆนะซึ่งอันนี้ทางกรมควบคุมนี้เขาดูอยู่นะมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขามีการตรวจเข้าไปดูดู
อืม
ครับ
นะ
ค่ะ
ไอ้ที่เป็นเรียกว่าอู่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยเข้าไปดูหน่อยถ้าสามารถเช็คประจำเนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่ก่อให้เกิด
อืม
อืม
มลพิษนะฮะเพียงแต่โอเคแหละถ้ามันจอดติดกันเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันมันก็หนีไม่พ้นนะฮะ
อืม
นะฮะรถของขสมกอะไรต่างๆมันตรวจมันเช็คอะไรต่างๆนะฮะอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะถ้าช่วยกันเนี่ยมันก็จะช่วยในการลดเรื่องภาวะ
ครับ
อืม
เรื่องมลพิษตรงนี้ไปอากาศนะ
อันนี้ก็เหมือนกลับมาที่ปัจจัยตอนแรกที่บอกไว้นะคะ
ครับ
ที่มีความสำคัญต่อการช่วยดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมทั้งประชาชนเอง ผู้ประกอบการหน่วยงานราชการรวมไปถึงสื่อมวลชนค่ะ
ถูกต้องครับ ต้องช่วยกันต้องช่วยกันครับ
อา
อืม
ครับครับ
ครับยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ เพราะว่ายังมีอีกช่วงหนึ่งครับ เรายังต้องคงคุยกันต่อนะครับ สำหรับเรื่องของคุณภาพสิ่งแวดล้อมคงต้องคุยกันนานเลยนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันอีกสักครู่หนึ่งครับ แล้วกลับมาติดตามในช่วงที่ สาม ครับ